ทรงบ๊อบทุยกลางนะครับตรงนี้ ผลงานการตัดซอยของช่างใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นเบื้องหลังนะครับการ ถ่าย ภาพนิ่งหน้าปกนะ เพื่อจะไปทำ YouTube นะครับหน้าปกวางหน้าปกให้ทุกคนได้ชมกันนะ นางแบบมาคุณลี่นะครับสงขลานะ นี่คุณลี่บอกไม่เอาสั้นนะครับ อยากจะตัดผมช่างใหญ่จองคิวมาได้ สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะ คิวละหนึ่งชั่วโมง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่และศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้า เก้านะ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย